สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุขสุขคนนะครับวันนี้พ่อกับอนันต์กับบรรยากาศยามเช้าแล้วครับผมพี่น้องเออ บรรยากาศ ช่วงเช้าๆครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับผมเบิ่งบรรยากาศครับผม ครึ้มมามื้อนี้มื้อที่สามแล้วนะครับนี่ก็วันที่หนึ่ง เดือนเมษายนเลยพี่น้อง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดโอ้ยหกสิบแปดนะครับเนาะ เป็นมื้อหวยออกพอดีขอให้พี่น้องสุขๆมันๆทุกคนทุกคนนะครับเนาะลำลำรวยกันเมื่อทุกคนทุกคนนะครับ พี่น้องท่านใดเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แน่นะครับเนาะ เมื่อบรรยากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนจะเฝ้าเบี้ยกันเด้อพี่น้องเด้ออืม ผมก็ขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นนะครับในกรุงเทพเนาะ ตึกถล่มนะครับเนาะเออ ขอแสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิต ผู้ที่ ยังสูญหายอยู่ก็ขอให้มีปาฏิหาริย์รอดนะครับเนาะ เป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ ทุกภาคส่วนที่ปฏิบัติงานนะครับเนาะสู้ๆไปนำกัน ก็ให้พี่น้องระวังเลยนะครับได้ยินข่าวว่ามีอัฟเตอร์ช็อกหลายเทียนะครับเออ นี่แหละครับบรรยากาศบ้าน นอกบ้านนาเฮา <laughs> แต่ว่าตัดหญ้ามันเริ่มหญ้าให้งัวครับนี่เอาข้าวโพดออกหมดปกติสิมีข้าวโพดนะครับเนี่ยนะ อืม บ้านนี้ พอหักข้าวโพดหมดแล้วก็ได้มาเริ่มมาได้กองนึงนั่นแหละพอดีมื้อนี้ไปธุระครับผมก็เลยติดตัดให้ ทึ่งครึ้มฟ้าครึ้มฝนแนวเฉียวเขาคอกแล้วครับนี่ บ่ไว้ใจบรรยากาศ <laughs> เออ ว่าจะไปหนองบัวเข้าตลาดนะครับ หาฝนตกมาบ่มีอัน คนเอาเขาเนาะก็จะเอาเขาตัดหญ้าน้อยหนึงให้กินกับเฟี้ยงพุ่นละ เออ เอาเฟี้ยงให้ เพราะงั้นอันนี้บ่ทันพอเดือนอยู่พี่น้องประมาณอาทิตย์นึงเนาะ เขียวแล้วครับใส่ปุ๋ยเข้าไป ดูนะ ใส่ปุ๋ยเข้าไปโอ้เพิ่นเฮ็ดทางใส่เนาะรถเที่ยว สองสาม มื้อ นี่คือมื้อที่สามแล้วพี่น้อง เออพายุเข้า มันนี่ แห่งบ่ตกดอกฝน นะครับ แต่ว่าก็บ่ฮ้อนเนาะดีอยู่ แต่มื้อนี้ช่วงหนาวก็ก็ซุมื้ออยู่เออ ช่วงนี้ รู้สึก อากาศเย็นๆหนาวๆก็ซุมื้ออยู่ นะครับ เอาล่ะเพราะว่ามื้อนี้มีลมมึงเนาะพี่น้องมึงลม เพราะว่ามื้อนี้มีลมบ่นะต้นมะม่วง ซุมื้อนั้นสิบ่มีลมปานนี้นะครับ นี่นะได้กล่องเดียว ให้ซุมนี้ หญ้าซุมนี้ อันเขาเอิ้นหญ้าพันธุ์พี่น้อง คือมาปลูกได้โดนแล้วหัวก็ได้ซ้ำนี่แหละ มันก็เจ้าขายอันนี้ไหมนี่ไหมเป็นสีนะครับนะ ยังไรมันก็ยังอ้อยนี่ล่ะซับ <laughs> ซับมาซ้ำข้อมือข้อมือนี่ล่ะ ซ้ำคืบนึงนี่ล่ะประมาณนี้ล่ะ ห้าบาทห้าบาท <laughs> ซื้อมาร้อยหนึ่งเลยยี่สิบ แต่ว่าก็ยังบ่ครบยี่สิบหรอกครับ ซุ่มเกิดก็เกิดซุ่มบ่เกิดก็บ่เกิดเนาะ ดอกไม้กำลังงามพี่น้อง ดอกดาวเรือง ดอกดาวเรืองส่วนนี้บ่มีกลิ่นเด้ เดี๋ยวผมดมมันก่อน มันมีกลิ่นพี่น้อง มันอาจจะเป็นพวกดาวเรืองอีหยังมั้งนี่ เพิ่นว่าหมดเขียดเทียด พี่น้องท่านใดอยู่ใกล้ก็มาเอาได้ครับพี่น้องมาเบิ่งคลิปนี้แล้ว ห้ามไปกินซอยกันครับกินบ่หมดดอกครับนี่ลำสิโลนทิ่มนะ อืม เพิ่น ผมบอกแล้วกันไงขึ้นมาทีนี่ กินบ่ทันนะครับ มึงไม่ต้องสิโลนทิ่ม <laughs> นี่ที่เราก็ปลูกหญ้าบ่เห็นหญ้าเกิดเลยกับแปลงนี่ สงสัยสิบ่เกิด ทางบ้านพี่น้องฝนตกบ่น้าครับทางนี้มีแต่ครึ้มมาเสียครึ้มกับลมมาเสีย อ่า บ่ตกเลย มันตกทางอื่น ถ้ากัน ถือว่าเย็นบ่ร้อนเนาะครับ ถือว่าโอเคอยู่ดีขึ้นกันนะครับ เสียบ่หมดพริกครับผม โอ้ยเพิ่นสิเฮ็ดอัน โครงสร้างอัน เอาผ้าสแลนมา บังแดด บักพริกจักหน่อย ดกคักบักพริกพี่น้องนะ นี่ครับบรรยากาศ นี่ยับบางมุมสูง <laughs> หัวที่มันก็เลี่ยมถ่ายอยู่นั่นแหละ ไปกองเหลียวซ้ำนี่ก็ อิ่มอยู่พี่น้อง ให้เสริมๆไป นะครับอาหารเสริม <laughs> อาหารเสริมนี่จะกัด เมื่อเกินสัปดาห์นึงเลยตัดอีกแล้วครับนี่ <laughs> อ้าว ก็หลายอย่างครับคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้คลิปหน้าพอกันไหมได้ครับเด้อ พี่น้องท่านใดเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ไอ้นัทอันไอ้นัทอันนี้โอ้ยคือบอกติดขัด อย่าฝ่าเบียร์ฝ่านายกันพี่น้องเบิ่งบรรยากาศตรงให้ตรงหน้าไปนี่ละ เอาคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้คลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีครับ